มื้อนี้
ขอกิน
ปลาดุก อิหยังก็เขาเอิ้นหยังก่อนนี้
มะม่วง
ก้อยปลาดุกใส่ม่วงครับ
บ่เปรี้ยว
แปลว่า
มะม่วงเปรี้ยว
เจียวมาดิเจียว
อันนี้แห้งแซ่บของ
โอ้หอมแดงเริ่มซื้อเอา หอมแดงเริ่มซื้อเลย
อันนี้หมูแซ่บ เราต้องยานอ้วนแล้วบ่อ้วนอยู่แล้ว
ก็แล้วแต่เจ้าจะมาบอกใคร
มะม่วงแซ่บ อือหือ
ครับผักกระเดาครับ
เปรี้ยว บ่ล้าง
ใช่ละไอ้เจียวนะ นั่งลง นั่งลง นั่งไม่ใจกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ เอาปิ้งไก่ให้มันกินเลย
แบบ
ผักกระเดางาม ทอดลูก
อืมบ้าให้เอง
เอาเอาเอา เอามือถึงที่เรา
ไม่กินกับของตลาดก่อน
ใส่ละมือน่ะ เอานี่เอา
ครับครับ
ยังกดเห็ดตุก
มันซักบ่ได้อะ
เออจับรถ
อยากกินก็ตอนหมู ตอนไข่มากิน ไว้ ทำยังไง พูดกัน
ดึงออกกับพ่อหน้าอ่ะ
นี่
บ่ ดึงเท่านั้นไหม นี่
แซ่บ มันบ่มันขมอยู่บ่
ไว้ ขมยาตัว
หวานเป็นลม
ขมเป็นวิน
ยา
ขมเป็นวิน
<laughs> ขมเป็นวิน ไม่เห็นเป็นวินเลย
ผักกระเทียมช่วงนี้ ยามหนาว
แกให้เนี่ยนะ
อ๋อว่าเห็นสีน้าเลยหอน
แต่ว่า
เขียน เอาพี่ไก่พี่เดลูก
เอา
ไก่ ไก่เอาแขนอะไรเอา
ไก่บ่เห็นเราหอนแม่ปีปี
เอา
นี่เหี่ยวอะไร
เอาแขนสุด
โมโหตอนถอนไปน่ะ พี่อย่าไปเลย
กินไก่แล้วเอาแขน
กาบ
กาบกาบกาบ
ลูกเสือจับมือขวายืดซ้ายมาจับมือกันมา มือขวาซ้ายขาลบกัน พอที่จะได้ไปเขาค่ายลูกเสือแล้ว เออเขาค่ายลูกเสือลง
กินไข่โบรน้องแง่ครับ
กินเลย ให้กินน้ำหมู ลูกเสือเขาจับมือขวายืดซ้ายมาพ่อเคยอันฟังเพลงนี้ปะ
อืม
อันยังวะ
อืม
ดอกลั่นทมที่เคยเด็ดดมที่เคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นไม่เคยเด็ดเล่นดมเด็ดดม วน
ต้มปะอ่ะ
ผม
ครับ
กิน
เลยตำม่วง อ่ะกินไก่พอแล้วนั่น ฮะ กินไก่แล้ว
แกมาให้ละอีบอกกินไก่ ทีม อันเตะกล้องของเล่นออกอีก ไก่กระโตกแล้วมาที่นี่แม่เล่นอยู่บ่หึ หึ ยายอ้วน อ้วนคือแม่
งั้นก็เสือ
ตั้งแต่เด็กน้อยไผอ้วน ใหญ่มาสิจอยคือเอะตะกี้อ้วนนะเนาะพ่อเนาะขากับใหญ่
เลย
แน่ใจ
แน่ใจไอเห็นอยู่ภาพในห้อง ใหญ่ค่ะ แต่ไง อันตัวใหญ่ค่ะแต่ ใหญ่มา จอย เขา ก็ แม่บอกว่า แอร์ตั้งแต่น้อยๆนะบ่ถือนม แม่แม่ก็เลยให้กินแล้วก็บ่ถือนมผง
ก็เลยคนยัดดัง
อุ้ยขมเมื่อกี้เรากิน ขมลิ้น ต้องกิน ข้าว
แล้วก็มีตัดพอไว้ให้มัน
นี่กระดับสีส้มอ่ะ
ไม่ได้อัน
เห็นแล้ว
ใช่
ตะกร้า ลงใจเขา พ่อว่าขมบ่ จะว่าขมเลย ไปกินบ่ได้
มันขม
กินยังอะ
ไปกินยาได้
เออกินยัง
มันขมทำไมยัง
อะจริง ปากกระเติ้งที่มาให้นี่แม่ว่ามือก็บอกขึ้นนะ เมื่อเอาขึ้น ไปแขนหันนึงเลย มาพี่พี่ อะจริงจริงจริงไหมอะจริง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  จริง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  จุ่ม จริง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 จุ่ม
อิ่ม
จริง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 
มันเข้า
อย่าลืม
บ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ก่อนอิ่มแล้ว
อ้าว น้ำก็ ลอยลง
อันนี้เขาจะก้อยใส่ม่วงครับม่วงสม
ว่าสิ
ครับ
แก้วหนักทิ้ง
อ๋อน้ำทั่วไหมครับคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย